ไฮไฮ Kaze Daa ครับ วันนี้มาอยู่ใน part สุดท้ายของ Cardfight Vanguard Dear Days ในส่วนของเนื้อเรื่องหลักแล้ว เรื่องราวจะจบลงยังไง เราไปดูกันเลยครับ
一同寺行き。
บอกฉันมาสิ โคเซสึขอให้เธอทำเหรอ
やれやれ。
ให้ตายสิ ฉันคิดว่าฉันได้สอนเธอเรียบร้อยแล้วนะ
違う、そうじゃない。
ไม่ใช่ค่ะ ที่ฉันมาที่นี่นะ
望んでここに来た。
ฉันมาด้วยตัวเอง
ねえ。
โคเซสึซังบอกฉันมา เขาบอกว่าเขาเสียใจที่ไม่เคยสอนคุณ ให้รู้ถึงความหมายของการพ่ายแพ้ เขาเสียใจงั้นเหรอ
嘘だ。
อย่ามาทำให้ขำหน่อยเลย การเสียใจจากคนขี้ขลาดแบบเขาอะนะ คนที่ตัดสินใจจะวิ่งหนีออกไปอะนะ ความคิดแบบนั้นน่ะ มันมีแต่คนขี้แพ้ คนเห็นแก่ตัวเท่านั้นน่ะที่จะมี ฉันไม่เคยหนี
僕は完璧なはず。
นั่นคือเหตุผลที่ฉันไม่เคยแพ้ และฉันจะไม่แพ้ตลอดไป
やれやれ。
ทำยังไงให้โกเซสึหรือเธอเนี่ยเข้าใจเรื่องนั้นได้นะ ดูสิ ที่ตรงนี้น่ะ มันมีไว้สำหรับผู้ชนะเท่านั้น มองลงไปหาทุกคนจากที่นี่ ความรู้สึกนี้มันต่อต้านไม่ได้จริงๆ
うん。
ฟังนะ มันไม่มีอะไรดีหรอกจากการแพ้ ไม่มีสักอย่าง มันทำให้คนแข็งแกร่งกลายเป็นคนขี้ขลาด มันทำให้คุณลืมรสชาติของชัยชนะ มันทำลายความฝัน และทำให้ตัวคุณหนีออกวิ่งหนีออกไป ชัยชนะเท่านั้นแหละที่สำคัญ ฉันทำอะไรก็ได้กับแวนการ์ดหรือแม้แต่กับคนอื่นๆ
ねえ。
นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆเหรอ
何？
มันจะมีอะไรอีกล่ะ
あ、それは。
สำหรับฉันแล้ว ที่แพ้คุณในวันนั้นน่ะ มันทำให้ฉันได้ค้นพบด้านใหม่ของตัวฉัน
でも。
แต่ว่ามันก็ทำให้ฉันนึกบางอย่างออกเหมือนกัน ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนน่ะ แวนการ์ดจะเป็นคนนำทางคุณเอง นั่นแหละ ฉันถึงสามารถเห็นโลกในแบบที่ไม่มีใครเห็นได้ ฉันอยากให้คุณได้เห็นเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่ฉันอยากให้คุณรู้ไว้ ขอร้องละ
なるほど。
เข้าใจแล้ว ถ้างั้นฉันขออะไรเธอสักอย่างหนึ่งสิ
どれどれ。
แสดงถึงคำพูดของเธอและความต้องการของเธอว่ามันเป็นจริง
どうか僕に勝ってみて。
แค่ลอง แล้วลองหาทางทำให้ฉันแพ้ดู ฉันก็คิดไว้แล้วล่ะ นี่คือการต่อสู้
負けるわけにはいかないから。
ที่ไม่มีทางที่ฉันจะแพ้ เอาล่ะ ในเมื่อเป็นการไฟท์ครั้งสุดท้ายของในเรื่องนะครับ ผมขอใช้ deck main ของผมแล้วกัน แต่ก็ไม่ได้รู้นะจะชนะไหม <laughs> เพราะว่า
絶対に負けないから。
deck ของคันจินี่ก็คือแบบค่อนข้างจะ
準備は整った。
anti เลยแหละ แบบขัดผมเละเทะเลย เพราะมันเน้น retire เริ่มก่อน
スタンドアップ、ヴァンガード。
スタンドアップ、Vanguard。
โอ้ไม่อยากทิ้งสักตัวเลย
私のターン、ドロー。
ไม่อยากทิ้งตัวซ้ำแล้วกันไป
ライド。スキル発動。
อืมโอเค over trigger เราอยู่ข้างล่างแล้วจบ turn
ターンエンド。
僕のターン、ドロー。
เราจะโดนแบบรอบก่อนไหมอ่ะ
ライスキル発動。
ที่แบบเขาตีแล้ว over trigger เลยอ่ะ อย่างโมอ่ะ
スペリオルコール。スキル発動。コール、スキル発動。Vanguard にアタックだ。
No guard จ้า ไม่มีอะไรให้การ์ด
ノーガード。
ドライブチェック、ドロートリガー。
โอเคเป็น draw trigger
パワープラス。
พอคุยกันได้ ถ้าเป็น draw trigger ก็พอคุยกันได้
ダメージチェック。
โอเคถ้าลืมตัว
Vanguard にアタック。
No guard
ノーガード。ダメージチェック。
อืม โห
ターンエンド。
trigger เราหายไปไหนหมดเนี่ย
スタンドアンドドロー。
โอเค ได้ trigger แต่ก็เอ่อโอเค เราทิ้งเลโอน่าอีกตัวหนึ่งก็ได้ เก็บ trigger ไว้การ์ดมั้ง
スキル発動。
ไม่งั้นไม่ได้อะ <laughs> เชฟเอเวอร์ลิน come on ลงนี่แล้วกันไป ไปตีเบนวอชเชอร์ตัวตัวหนึ่ง
リアガードに。
ノーガード。
ออกไปซะ อ่ะแวน
Vanguard にドライブチェック。
อืม พี จี เฮ้ย trigger เราไม่ออกเลยอะ
ダメージチェック。
อะไรเนี่ย พี จีเข้าไปแล้วหนึ่ง
ターンエンド。
スタンドドロー。ライ
ใบเนาะ อืม
スキル発動。コールコール。スキル発動。
ตีฮิต โซชาร์จ
コール。Vanguard にアタック。
ノーガード。ダメージチェック。クリティカルトリガー。
โอเค critical trigger
クリティカルプラス。
เดี๋ยวกาดแวนทีหนึ่งแล้วกัน
パワープラス。
Vanguard にアタックだ。
อย่ามา over trigger ใส่ทัฟเฟย
ガード。
ドライブチェック。
โอเค คุยกันได้
リアガードにアタックだ。
ต้องยอมผมปล่อยเลีย ไปไปปล่อยปล่อยไปปล่อยเลียไป
ノーガード。
スキル発動。
อ่า
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
อืมต่ำจริง มันจะจวดทิกรัวๆไม่ได้นะ
これで勝負を決める。
แล้วเป็นฮิวด้วย
スキル発動。
เราไม่ลงเลีย เพราะเดี๋ยวโดนยิง ไปตีเลย
ヴァンガードに
แหวนนี่แหละ
ノー。
ドライブチェック。よし、ドロートリガー。
รอ trigger โอเค มา
パワープラス。
เอาได้แคทเธอรีนมาด้วย
ドライブチェック。
ดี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  อืม โอ้
この思い、願い。
เฉินหน้าเราจะรอดยังไงเนี่ย <laughs> แอบยากนะเนี่ย
ダメージチェック。ドロートリガー。
โอ้โห ตกรอ
パワープラス。
ดีนะไม่ได้ลงตัวอะไรเพิ่ม
スキル発動。ターンエンド。
จวนหน่อย อืม
スタンドドロー。
กาดยังไงเนี่ย
このターンで終わりにしよう。
อย่างน้อยก็ไม่สองคีแล้ว
ライ
ได้เยอะ
スキル発動。
ไม่มีให้รีไทร์เฟ้ย
コール。スキル発動。
โอ้ชอ
Vanguard にアタック。
ไอ้เจ้านี่หมื่นแปด ไม่ให้โซชาร์จเพิ่ม ไม่เอา
ガード。
หยุดได้ละ
Vanguard にアタック。
อืม เราโนกาดเราจะรอดไหมวะ เอาสองได้มาสองได้สองได้
ガード。
ドライブチェック。
อืม ไม่มี trigger
ドライブチェック。
โอเค ไม่มี trigger เลย สวยสวยสวย
Vanguard にアタック。
เออ ผมไม่ stand ด้วย งั้นเรา save dam ตัวเองไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน ดีไหมวะ จริงๆอ่ะ รับไปหนึ่ง dam เอง
ノーガード。
ได้เลยยังได้อยู่ยังได้อยู่
ダメージチェック。
พี จี โอเค
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。
อืม ไม่มีโรซาน่า ไม่เป็นไร ทีนี้เรา โอเคงั้นเอาทีวีออกมา
コール。
เคาน์เตอร์บัสหนึ่ง
スキル発動。
ขอทีวี
スペリオルコール。コール。コール。
สลีน
コール。
ออเดอร์เราเยอะเลยเต็มมือ
オーダー発動。パワープラス。
ไป
Vanguard にアタック。
อ่ะ intercept มา
インターセプト。スキル発動。
โอเค งั้น van ตี
アタック。
สามเป้านี้ ไป
ノーガード。
ドライブチェック。
เออ critical
クリティカルトリガー。
สวยงาม
クリティカルプラス。
ขอสองคีได้ได้ปะ
パワープラス。ドライブチェック。
โอเค พี จี ก็ได้
この思い、願いをすべて。
เอาไปสี่ dam แล้ว โอเค ยังไงก็ต้องได้มือเขามาสักหน่อยนะ
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
อื้อหือ ตกคี
クリティカルプラス。パワープラス。ダメージチェック。
โอเค อู้ มาจั่วกัน
このスキルで決着よ。
ได้อะไรเอ่ย คีโอเค
パワープラス。
โอ้พลังหังนี้
スキル発動。パワープラス。このスキルで決着よ。
อืม อ๋อ ทิวบี้อีกตัว โอเค ได้
パワープラス。
เทิร์นหน้าเราโดน retire หนึ่งตัวแน่ๆ อาจจะสอง ถ้าเขามี
この勝負、私に分がありそうね。
ตัวเกรดสาม เกรดสามให้เป็น rear guard
パワープラス。
โอเค ทีนี้ stand แคทเธอรีนขึ้นมาสปาร์ตหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่ง เอ้ยแต่นี้เรายังไม่ได้ ตัวคาริซ่าเพอร์ซาด้าเลยเนี่ย
スキル発動。
ลากูน่า
スキル発動。
บวกพลังบวกพลัง
パワープラス。スキル発動。パワープラス。スキル発動。パワープラス。スキル発動。パワープラス。
เอาละ
スキル発動。パワープラス。
เราจะ ชนะได้ไหม มา ไป
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
น่าจะได้ พี จี ไม่ก็มือเข้ามาสัก
ゲージチェック。
หน่อยนึง อ่ะ อีกห้าหมื่นห้า
ヴァンガードにアタック。
แคทเธอรีน อ่ะ พี จี โอเค
スキル発動。
ทิ้งอะไรอ่ะ
完全ガード。
อ่าทิ้งตัวชิลโอเค น่าจะพอรอดอยู่นะเรามี พี จี ด้วย
ターンエンド。
僕のターン、ドロー。スキル発動。この場は僕が制圧した。
ต้อง retire อ่ะไป เบบี้
パワープラス。クリティカルプラス。スキル発動。
เออนั่นมามามาไม่ต้องไม่ต้องอันนี้เราไม่ต้องเก็บ
コール、スキル発動。
โอเคไม่ใช่ตัวเกรดสามนั่น
コール。
โอเคเราไม่โดน retire นะ
ヴァンガードにアタック。
เอาไงดีวะ ต้องการ ไปการ์ดก่อน
ガード。
แล้วเดี๋ยวเรา หวังว่าจะไม่โดน over trigger นะ
ヴァ ンガードにアタック。
ขอแค่ไม่โดน over trigger เท่านั้นอะ
ガード。
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
อืม critical trigger
クリティカルプラス。
โอ้โอ
パワープラス。
แย่ละ
ドライブチェック。ヒールトリガー。
อืม heal trigger ด้วย
パワープラス。
โอ้ double trigger
スキル発動。
stand ได้ด้วยเอาละยังไงเนี่ย
ヴァンガードにアタック。
เราไม่รอดนะเนี่ยอย่างเงี้ย เราจะ intercept เหรอ เดี๋ยวนะขอเช็คแคทเธอรีนใน deck หน่อยดิหนึ่ง คือเราสามารถเรียกแคทเธอรีนใน turn หน้าได้ไหมอ่ะหนึ่งอ่ะอยู่นี่สองนะ ใน drop ล่ะสามโอเคเรายังเหลือแคทเธอรีนอยู่ถ้างั้นเราต้องยอมไหมได้เดียวอ่ะไปได้เดียวเข้าว่าไง
ガード。
ドライブチェック。
โอเครอดอู้เกือบเธอน่ายังพอเล่นต่อได้หน่อยนึงได้อยู่ได้อยู่ยังได้อยู่
Vanguard にアタックだ。
ดันมาเช็ค double trigger ถามจริง
スキル発動。完全ガード。
จี จี โหแล้ว turn หน้าเราตียังไงให้เข้าเนี่ย
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
ให้ตายเถอะเรา stand เอเวอรีนไม่ได้
コール。スキル発動。
เอ็กแคทเธอรีนสิไม่ใช่เอเวอรีนอ่ะมา persona อะไรก็ไม่ได้ไลเลย over trigger อยู่ไหนก็ไม่รู้
ペリオルコール。オーダー発動。パワープラス。
ตอนนี้เรา stand กันไม่ได้เราได้แค่สาม wave ปะ
アタック。
ノーガード。
ドライブチェック。
ขี้หน่อยขี้
よし、
ขี้
ヒールトリガー。
ฮิวคิวเหรออยากได้ขี้อ่ะ
パワープラス。
ขี้ได้ไหมขี้ได้ไหม
ドライブチェック。よし、ドロートリガー。
ดอ โอเคดอได้ขี้
パワープラス。
เอาละมาวัดกัน
この思い。
จะกันได้หมดไหมบนมือน่ะสามเป้าหมาย
ダメージチェック。
อืมไม่มี trigger ด้วยมา
スキル発動。
อันนี้จะเป็นสองหมื่นห้า
パワープラス。スキル発動。パワープラス。スキル発動。パワープラス。このスキルで決着よ。
จั่วขึ้นมาโอ้โหเดี๋ยวตรงนี้เป็นสามหมื่นแปดกับสามหมื่นห้าไปสี่หมื่นไป
パワープラス。ここからが本当。
จั่วอีกโอ้โห trigger เรากองอะไรขนาดนั้นนะถามจริงพี่กี่ใบเนี่ย
パワープラス。スキル発動。パワープラス。
นี่ก่อน
ヴァンガードにアタック。
สี่เป็นสาม พี จี มาสิ เอาไม่มี พี จี อือหือ trigger อย่างเยอะ หรือจริงอาจจะมีก็ได้ อ่ะ แคทเธอรีน ไปลูก ไป
ヴァンガードにアタック。
อืม มือแตก
ガード。
โอเค turn หน้าเราต้องรอดให้ได้ ไม่รู้เขามี over trigger ไหม
スタンド
ที่ยังเหลืออยู่ในนั้นนะถ้ามีเราแพ้
ドロー。キル発動。
ถ้าเขาเช็คเจอเราแพ้ได้ดอน ไป เรามีสำรอง
パワープラス。
เรามีสำรองอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่
クリティカルプラス。スキル発動。
จั่วขึ้นมาเลยน่ะ over trigger น่ะ
ヴァンガードにアタック。
อ่า โอเค เขาไงเขาออแวนเนาะ ไป มิดเลย
ガード。
ドライブチェック。
อย่า over trigger นะ ขอร้องละ
ドライブチェック。
โอเค แล้วมันจะเหลือไดเดียว ถ้าลุกขึ้นมา
キル発動。
โอเค
ヴァンガードにアタック。
ห้าม over
ガード。
อย่านะ
ドライブチェック。
โอเค ไม่ over trigger แต่ทีเนี้ย ขอ Persona Ride ได้ไหม Persona Ride อะ ไม่เอาไม่มี
ターン。
dam แล้วด้วยตอนนี้
スタンドアンドドロー。
โอเค โอเค ผมว่า trigger ผมน่าจะหมดแล้วนะเนี่ย ขอเช็คกันหนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม เราเหลือ trigger อีกสามใบ ที่ยังไม่ออกในสิบ โอเค ไป ไปวัดเลย
ヴァンガードにアタック。
วัดกันเลยมา จัด over trigger สักทีหนึ่งได้ไหม
ドライブチェック。オーバートリガー。
สวย ไปให้แวน
パワープラス。
ไปเลยคาริซ่า
ドライブチェック。
โอ้โห ได้คาริซ่าอีกตัวได้มา โอเค ได้อยู่
これが私の本気よ。
เอาละคันจิซัง
アタック。
อย่ามา final heal นะ
ダメージチェック。
yes วู้
私の勝ちね。やった。
จบอย่างสวยฮะ <laughs> over trigger เต็มเต็มไปเลย
この僕が
นี่ฉันแพ้เหรอ
負けた。嘘だ。
เป็นไปไม่ได้ ฉันยังไม่แพ้ ไม่ มันเป็นไปไม่ได้
そうだろな。
นี่มันไม่จริง
なぜだ。
ฉันไม่ได้แพ้
僕はいつだって勝者なんだ。
ฉันชนะมาเสมอ
カンジ。
ไม่ใช่อีกแล้วล่ะ
負けたんだ、
นายแพ้แล้ว
カンジ。
คันจิ โก
悪いな。
คันจิ ฉันขอโทษ
うん。
ฉันกลัว นายน่ะคอยแต่จะไปไกลขึ้นและไกลขึ้นจากฉันเรื่อยๆ
くそ。
ฉันคิดว่าพอเป็นแบบนั้นแล้วมันเราอาจจะไม่ได้ไฟท์กันอีกก็ได้
はは。
ฉันยังรอนายอยู่นะ รู้ไหม
どうだ？
ถ้านายอยากแล้วก็ทำไมเราไม่มาไฟท์กันอีกล่ะ คุณน่ะคงเหงาสินะ คันจิซัง นั่นคือสิ่งที่แวนการ์ดของคุณแสดงให้ฉันเห็นนะ คุณรู้ไหมฉันเองก็เหมือนกันน่ะ ฉันยอมรับว่าถ้าเราชนะได้ตลอดอ่ะ มันก็สุดยอด สุดยอดไปเลย
でも。
แต่ว่ามันก็หมายถึงว่ามันไม่มีใครให้มาแข่งขันด้วย
何？
ฮะคนที่จะมาแข่งขันด้วยนะนะ มันไม่เหงาไปหน่อยเหรอ แล้วไม่มีใครสักคนที่อยากจะเอาชนะน่ะ
くそ。
นายก็คงมีแหละ ถ้าฉันไม่ได้หนีนะ
うん。
มันสายไปแล้วล่ะ
そんなことないよ。
มันยังไม่สายไปหรอกนะ
大丈夫。
แวนการ์ดอะอยู่ที่เสมอ รอคุณอยู่
ねえ。
ตราบใดที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณหวังไว้ คุณสามารถสู้ได้เสมอ
どう？
จริงไหมล่ะ
ユキちゃん。
ยูกิจัง
一同寺行き。
ชิโจจิยูกิ
なるほど。
นี่สินะ โลกแบบใหม่ที่เธอแสดงให้ฉันเห็น
悪くない。
มันก็ไม่เลวนี่
カンジ。
คันจิ
カンジさん。
คันจิซัง
ファイトっていいものだったんだな。
การสู้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ดีสินะ หลายวันถัดมา เออมันถ้าจะกังวลแล้วสิ
はあ？
เพื่ออะไรนะน่ะ
えーっと。
เออโกเซสึซัง เออเออเออฉัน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 ไม่เป็นไรนะ โกเซสึซังเฮ้ยผ่อนคลายหน่อยดิ
ああ。
อ่าอ่า <laughs> อ่ะ
ああ。
อ่ะดูเหมือนเขาจะมาแล้วสินะ
幹事さん。
คันจิซัง
はは。
เฮ้ยนี่คันจิ ทำไม ใช้เวลาตั้งนานน่ะฮะ โอ้ละนี่แหละ เป็นที่ที่ตำนานของคิตะมาซารุจะเริ่มต้น
行くぞ。
ฉันจะก้าวข้ามตัวเอง
来なさい。
ตรงนี้แหละ ที่ความฝันที่จะไปเป็นโปรของฉันจะเริ่มต้นขึ้น
行くよ。
ฉันจะเผยแพร่แวนการ์ดของฉันไปให้ทั่วโลก
行くぜ。
ห้ามออมมือนะคันจิ
さて。
ฉันเองก็เหมือนกันนั่นแหละ
幹事。
นี่คันจิ
ああ。
ฉันรอเวลานี้มานานเลยล่ะ ฉันก็เหมือนกัน
お姉ちゃん。
เฮ้ยผมชนะพี่แล้วรอบนี้
螺旋。
แล้วรู้สึกไงบ้างล่ะ
<laughs>
ตราบใดที่เรายังมีแวนการ์ดอยู่นะ ใช่แล้วล่ะพี่
それじゃあみんな、行くよ。
เอาละทุกคน
スタンドアップ。
Stand up Vanguard ก็จบกันไปแล้วครับกับ Cardfight Vanguard Dear Days ในส่วนของเนื้อเรื่องหลัก เป็นยังไงบ้างครับ ชอบกันไหม สำหรับผมแล้วอ่ะผม enjoy กับเนื้อเรื่องของเกมนี้มากเลยนะ คือมัน relate กับชีวิตคนเราได้จริงๆนะ เราได้รับการบอกว่า เออการช่วยเหลือคนอื่นๆนะ มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ว่าเราอย่าลืมที่จะรักตัวเองด้วย ชีวิตอ่ะเป็นของเราเอง ก็รักตัวเองให้มากๆ แล้วเราก็ตั้งจุดมุ่งหมายของตัวเองไว้ แล้วเราก็มุ่งไปสู่จุดมุ่งหมายนั้นให้ได้ ตัวผมเองก็เหมือนกัน แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อน ถ้าใครอยากให้ทำเนื้อเรื่องของตัวละครอื่นๆ ต่อ ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะเป็นกำลังใจให้มากเลยครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ แวนการ์ด <laughs> กินข้าวกลางวันด้วยกันเถอะยุกิ เอ๊ะนั่นมันอะไรอ่ะ
何？
นี่เหรอ
<laughs>
มันเป็น บางสิ่งที่ทำให้ แสดงถึงด้าน ใหม่ของตัวฉันน่ะอะไรประมาณนั้นน่ะแหละ หมายความว่าไงอ่ะ อยากลองจัง ฉันก็ด้วย โอ้ผมด้วยผมด้วย มันเรียกว่าอะไรเหรอ
いいよ。
เออมันคือ
<laughs>
แวนการ์ดไงล่ะ